สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ มื้อนี้วันว่างวันนัดกับเพื่อนสาว จะออกเลาะพี่น้อง เราไปดูกันเลยว่าเจ๊อ๋อย หอยใหญ่จะไปไหน แต่ก่อนอื่นต้องไปสตาร์ทกาแฟก่อน บ้านนางกาแฟอร่อย มาอัปเดตน้องๆ ให้ดู ไข่ต้มไข่ตุ๋นทาโกะ อันนี้มาใหม่ค่ะนี่ เอา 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 จ๊ะเอ๋ อันนี้น้องแครอทกับอะไรนะ แครอทกับซูชิเหรอ เอ้า ทาโกะ ทาโกะ แอบไปอยู่ตรงนู้น ทาโกะ ทาโกะ นี่นางนี่กัดเก่งเด้นี่ ทาโกะออกมาดิ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ไม่ยอมออกมาให้เห็นเลยทาโกะ จ๊ะ นี่ นี่อ่ะ เก่งขนาดเลยเด้นี่พี่น้อง กัดนี่ ผู้เฒ่าเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง จะง้อยปากนางนะ เสียงกระดัง เฮ้ย คนผู้ให้ เวลาเฒ่ามาแล้วก็ได้หยอกหมาหยอกแมวหยอกนกพี่น้อง หรือว่าเพราะเฮาว่าเป็นคนเว้าบ่รู้เรื่อง แก๊งเจ๊อ๋อยกับเพื่อนเป็นคนเว้าบ่รู้เรื่อง คุยกับคนบ่รู้เรื่อง ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็ก นี่ นี่ เบิ่ง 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 ดู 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 ดูนะ โอ้ย กล้องบ่โฟกัสพี่น้อง โฟกัสละ ยะ ไอ้จ้ะ พามาดูน้องปลา ไอ้จ้ะ ไอ้จ้ะ ดู ดู มันจะโตอ้วนๆ เอาไปป่นบ่ เอาไปป่นจักโตบ่จ๊ะ กิจการเจริญรุ่งเรืองมากเลย ดู ดู ไอ้ตัวที่มันอ้อแอบซ่อนตายไปไหนละ ฮึ อุ๊ย มันไม่อยู่ละ มันไปไหนนะ นี่น่าไปกวนเขา เพื่อเขากำลังฟักไข่ ไอ้เจ้า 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 ระบบกรองน้ำ กรองน้ำเสีย อ้วนนะ เอามาดู เอามาให้ดู สมาชิกสามสาวศิวโกครบแล้ว เราก็จะเดินทางแล้วนะคะ เราติดตามกันต่อไปว่าเราจะไปไหนกัน ตอนนี้กำลังจะเดินทางนะคะ ออกจากตัวเมืองขอนแก่นนะคะ ณ เวลา 8.00 น. มึงเด้อ เฮาสิ มื้อนี้เฮาสิเสร็จสิ้นภารกิจตอนจักโมง อันนี้คือสตาร์ทเด้พี่น้อง แล้วก็จะไม่บอกนะว่าไปไหน จะปลื้มบ่ล่ะเพื่อน เพื่อนสาวซื้อมาฝาก ดูสิคะ นางบอกว่าอร่อยมาก อร่อยที่สุดในจุ่มนั่นแหมพี่น้อง เหตุผลที่อร่อยที่สุดคือมีเจ้าเดียวว่าซ่าน เบิ่งความคิดนาง โอ้ยเนาะ ท้องฟ้าสวยมากเลย สวยไหม วันนี้ขอนแก่นอากาศดี เหมาะกับการไปเที่ยว เอาไม่ใช่ไปทำบุญจ้า เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง ยังไม่ถึงจุดหมายเลยค่ะ
แบงค์หนึ่งตัวนี้
เราก็จะไปเติมพลังกันนะคะ เลือกกันเลยนะคะ อุ๊ย
ขายไม้หนึ่งนะ
ผลไม้
เห็นแล้วค่ะ
หมูปิ้งข้าวเหนียว แต่เราไปแอบเห็นสิ่งที่เรามัก นี่เจ๊อ๋อยมักอันนี้เนี่ย เจ๊อ๋อยก็จะมอง อุ๊ย น่ารัก นี่ล่ะสิ่งที่เราจะได้ ว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากเลย นี่อ่ะ เราคงจะได้อันนี้แหละ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้สวยกว่า
68 บาทว่าซ่านพี่น้อง ถ้วยกาแฟ 30 บาท
น่ารักอ่ะเนี่ย
เลือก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 เลย เนี่ยเขามาเจอสิ่งที่ถูกใจ มีดเหรอพี่น้องปังตอเหรอคะ คมบ่เหรอ สุดยอด
ฉันซื้อไปนะ ฉันก็จะไป
มาแอบเบิ่งเห็นมีดเหรอพี่น้อง เก็บให้เพิ่นก่อนเด้อ เก็บก่อน อันนี้ในส่วนของหน้าร้านเด้อพี่น้อง เจ้าของบอกว่าข้างในเยอะเลยป่ะ เราไปดูกันข้างในว่ามีอะไรไหม เพื่อนสาวก็ เจอแนวมักคือกันป่ะ ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย เราจะได้อะไรกันนะ สวยๆพี่ผู้ ตัวเท่าไหร่เนี่ย
169
นะ อะไรจ๊ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป ขายทั้งสินค้า ขายทั้งอาหารอุปโภคบริโภค เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า อ้าว เพื่อนสาวบอกว่าแก้วแกว่าสั่น เอา
ไปแก้วคนละใบ
สงสัยจะได้แล้วล่ะ
แก้วเบียร์ปะเนี่ย
เอื้อบลันดีพูดแล้วเนี่ย
สวยสวยสวย
แก้วกินน้ำตรงนี้แหละ
แก้วกินน้ำ ทางนี้ไม่ได้กินน้ำแล้ว ทางนี้กินอย่างอื่น สวยๆ เอาไว้ใส่เบียร์ครับ ขอเวลาดูก่อนนะ
นี่ไงเบียร์
สรุปนะคะ ได้เปลี่ยนแว่นใหม่แล้วค่ะ สิ่งที่ได้นะคะ ตอนแรกจะไปซื้อแก้ว ยานมันแตกพี่น้อง
ดูนี่
เลยได้แว่น สวยไหมคะ
หาไม่เอาข้าวอ่ะ
สวย
เอา
ไปไหมล่ะ
ไปเที่ยวก็เออแต่ว่าตุลา
ไปออกพรรษาบ้านสัตว์
วันที่เท่าไหร่ก่อนท่านเห็น
ค่ะ
วิวสวยๆเก็บมาฝาก
ฉันเดี๋ยวโทษถามไปตอน
ใกล้จะถึงที่หมายแล้วค่ะ ประมาณ 30 กิโลเมตร เนี่ย เห็นว่าพี่น้องเห็นยังเบิ่งสองข้างทาง นี่ตะป่านะคะ เป็นตะเก็บเห็ดเนาะ ไปลงเก็บเห็ดก่อน มาแล้วจ้าเฮามาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อำเภอบ้านดุงค่ะ มื้อนี้เจ๊อ๋อยกับเพื่อนๆสิมาขอพรกับ อะไรนะเขาเรียกนะคำชะโนดอำเภอคำชะโนดปู่กับย่า
กับยา
รู้สึกมาถึงอันดับแรกที่เจ๊อ๋อย หอยใหญ่สัมผัสได้ก็คือ ขนลุกตอนเนี้ยพี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าบ่ได้ตกแต่งนะ
เห็นอยู่
อันนี้คือความจริงก็คือเหมือนเฮาได้กลับบ้านน่ะแหม มีความรู้สึกจั่งซั้นเหมือนเคยที่เจ้าของเคยมา ความรู้สึกเด้นี่ เดี๋ยวนะเราจะมาดูกัน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูมื้อนี้วันหยุดอาจจะเจอคนหลายเนี่ยเด้อ และที่สำคัญอีกไม่กี่วันก็หวยออก แต่เฮาสิมาขอพรเด้อค่ะ ประเด็นสำคัญคือ อยากมากราบก็เลยชวนกันมาก็เลยเต้ากันมาก็เลยได้มา ระหว่างมาก็เลยอัดคลิป เหมือนพาพี่น้องมานำกันนั่นแหละ นะคะ สองข้างทางป่ายางล่ะพี่น้อง คือบ้านเจ๊อ๋อย หอยใหญ่แล้วอันติดไว้ก่อนเด้ออันคลิปอันบั้งไฟพญานาคมีแนวโน้มว่าอยากจะทำให้ดูอยู่นะ แต่มันเป็นคลิปยาวต้องเว้ากันโดน เอาคลิปคำชะโนดก่อนเนาะ หมู่บ้านนะคะก่อนไปถึง จะเป็นคงความ ชนบทเลยพี่น้องยังเป็นบ้านบ้านอยู่เลย อันนี้ปัก GPS มาได้บ่ได้ไปทางใหญ่ มาได้หลายทาง
มันสีหอนอยู่ ป้าสีเสือเห็นแต่ไก่
ใกล้ละเบิ่งเข้ามาเห็น
ไก่เติบอยู่เนี่ย ก็เกือบ4 ชั่วโมงเนาะ
หลักบ้านนะพี่น้องกลางถนนเลยเด้ เป็นวงเวียนไปในตู่เลย
เนี่ยศาลหลักบ้านอันนี้ออกข่าวเด้อจะบอกให้
เออ ออกข่าวว่าจังไหนเพื่อนเว้าให้ฟังแหน่
อ๋ออันนี้ออกข่าวอะไรนะ
กลางถนนบ่
แมน
มาได้ยังไงบ่
หมู่บ้านนี้ล่ะ
อืม
เพื่อนทำอยู่นี่เพื่อนให้เพื่อนจะอยู่กลาง
อ๋อเพิ่นมีการเสี่ยงทายใช่ไหม
ใช่เพื่อนจะอยู่
แล้วก็โยนไข่ใช่ไหม ถ้าตกตรงไหน ให้เป็นแบบนั้น
ไม่รู้
เออเว้าเรื่องโยนไข่สมัยตะกี้เนาะ อันยายเฒ่าตาเฒ่าเราบอกว่า เราบ่ไปวัดเราสิไปป่า แล้วการที่จะตั้งก่อนเจาะ
จอดก่อน
จอนฟ้อนน่ะแหมพี่น้องจะต้องเอาไข่ ตกไปไสก็บ่แตกตกไปไสก็บ่แตกจนถ้าเพิ่นตกไปหม้องใดแตกเพิ่นก็คือก่อนจอนฟ้อนจะอยู่ตรงนั้น อันนั้นก็คือทวดเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ผู้หนึ่งแหละที่เป็นแบบนั้น เออ อันนี้คือสาระเว้าให้ฟังซื่อๆโอ้ ไม่มีอะไรนะ
ซุ่มมอไซค์ขับอันนั้น
มันเป็นแฝดเบิงพี่น้องให้เบิงกลางทางกับอันนี้ ยังมีเคอรี่มีแฝดเด้อนี่เด้อว่าไก่ปันใดก็ยังคง มีการสั่งของออนไลน์
สู้สิ
ไม่ได้มันจะติดทะเบียนรถเขา อันตั้งใจ
ไม่มีทะเบียน
ไม่มีทะเบียน
พูดเลยมีการว่าโอ้ยนี่แถวนี้ก็จะมีไร่อินทผลัมเด้
ปาล์ม เอาไม่ใช่ปาล์ม
อ อินทผลัม มีที่สำคัญมีป่ายูคาทุกที่กับต้นกล้วย
นึกว่าปาล์ม นึกว่าปาล์มและต้นอ้อย
เขียวค่ะเขียวเนี่ยเขียวเขียวบรรยากาศ
อ้อยครับอ้อย มันน่า บนทางหลวงชนบทอีก
มาจ้า
1.5 กิโลเมตร
อันนี้ก็คือร้านค้านะคะ
แต่คือลำงามแท้เบ้
ขาย บายสีนะคะ
ย
เบิง เรียงรายเลยจ้ะแต่ถามว่าข้างในมีไหมมีนะคะ เบิง
วัน
อันนี้ถ่ายบรรยากาศให้เบิง
แต่ละคน มือไม้อ่อนมาก
จ้า โอ
คุ้ณย่านี่ไหม
ย
ฉี่
เรียงรายเต็มข้างทางเลย ด้วยแรงศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยอันนี้คือเรือเหรอเนี่ยซื้อเปลือกอะไร
เริ่มแล้วพี่น้องอีกบ่กี่ร้อยเมตร กี่อึดใจ ถ่ายมาให้ดู คนพุ่นน่ะพี่น้องรถติดเริ่มติดละ
อืม เรามานี่ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง
เออ
เลี้ยวซ้าย เข้ามาให้เร็ว
เลี้ยวซ้ายมันมีที่จอดรถไงคะต้องเข้าไปนี่ละจ้า
อ๋อแล้วเราต้องเดินเข้าไปเหรอ
เดินเข้าไปจ้า
ทุกที่จอดหน้าวัดเลยแหละเขาไม่ให้เข้าหน้าวัดหรอกแก
ไม่เราจะเข้าไปทางนู้นก็ได้
บอมันไก่ให้
แล้วจอดนี่ไหมล่ะ
ขี่ไปปุ่นเลยแต่บอ
โน่นโน่นโน่นไปตามเขาเลยเพื่อน
เพราะว่าเราอยู่ โอ้
นี่ตรง
ขับไปเลย
ขี่เข้าไปด้วย
นู้นคือที่ทางกลาง
เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
เออ
เราเลี้ยวเข้าไปในวัดนะ
เขาก็อ่านต่อสู้ตั้งแต่หาหมองจอดรถพุ่นละพี่น้อง
200 เมตรเลี้ยวขวา
เบิ่งทางจอดรถพี่น้องเขาก็หาที่ว่างละ
เขาหาที่ไกลๆ
แต่
นี่เด้
แต่ว่า
ค่ะโชคดี
นี่
100 เมตรกลับ
ของคือฝนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถฉันเดินไกลละ
ตกแต่ก็จืดอยู่เด้อ
นี่
แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราเอา D4D มา
เดี๋ยวนะ
ตัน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 
จอดรถฟรีเบิ้งพี่น้องมีคุณมัคคุเทศก์บอกนำว่าให้เตรียมบัตรประชาชน
จ้า
แล้วก็แนะนำนะคะ
เป็นฝ่ายบริการค่ะ ตรงนี้ห้องบริการจอดรถฟรีนะคะขออนุญาตแนะนำแต่ชุดไหว้ชุดขอพรจ้า
เออ จ้า
เตรียมชุดไหว้ไปนำ
พุ่นน่ะเบิ่งเขาสิเข้าทางพุ่นได้บัดนี้
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never